สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของการที่มาใช้ชีวิตอยู่ที่โรงแรมกักตัวที่นี่นะคะ วันนี้ฮันนี่จะมาสรุปให้ฟังค่ะว่าใน 14 วันเนี่ยฮันนี่ได้บรรลุเป้าหมายที่ฮันนี่วางไว้หรือเปล่านะคะโอเค ในเป้าหมายที่ฮันนี่วางไว้นะคะ ก็คือจะอ่านหนังสือให้ได้มากที่สุดนะคะ ซึ่งที่ฮันนี่สั่งมา 12 เล่มนั้นนะคะ สรุปฮันนี่อ่านได้แค่ 3 เล่มครึ่งค่ะ <laughs> ก็คือเล่มแรกนะคะที่ฮันนี่อ่านก็คือเหนือ Wall Street ของดร.นิเวศนะคะ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้จะเป็นหนังสือแปลค่ะ ที่เขาได้แปลมาจากหนังสือของมิสเตอร์ปีเตอร์ลินช์นะคะ ซึ่งเคยทำงานเกี่ยวกับทางด้านบริหารเงินทุนนะคะ ในสถาบันการเงินที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในอเมริกานะคะ ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็ฮันนี่ก็ได้ความรู้ค่อนข้างกว้างขวางค่ะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เจาะจงในจุดที่ฮันนี่ต้องการทราบนะคะ ก็คือฮันนี่เนี่ยต้องการจะทราบว่าการเล่นหุ้นเริ่มต้นของคนเราเนี่ยคือต้องทำยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีประโยชน์ตรงที่เราได้เห็นประสบการณ์ของผู้ที่ผ่านการเล่นหุ้นมาเป็นเวลาแบบหลายๆสิบปีเลยค่ะ ก็มีประโยชน์ตรงที่เราได้เข้าไปในบรรยากาศของการเล่นหุ้นโดยการอ่านจากประสบการณ์ของเขานะคะ ส่วนเล่มที่2นี่อันนี้อ่านหนังสือเรื่องตีแตกของ ดร.นิเวศนะคะ ซึ่งหนังสือตีแตกของดร.นิเวศเนี่ยฮันนี่ก็ชอบค่ะ เพราะว่าท่านเนี่ยจะเขียนเป็นเหมือนคล้ายๆกับปีเตอร์ลินช์นะคะ คือในแง่ของคนที่เคยมีประสบการณ์เล่นหุ้นมาเป็นระยะเวลาหลายสิบปีนะคะ นอกจากนั้น ท่านก็ยังแนะนำค่ะว่า คนที่เล่นหุ้นเนี่ยจะต้องเล่นยังไง เลือกแบบไหน มันมีหุ้นกี่ประเภท แล้วก็วิธีการดูงบ แล้วก็การใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท แล้วก็มีหลายๆหลายๆอย่างเลยค่ะ ที่ท่านสอดแทรกเข้ามาทำให้เราอ่านแล้วมีความรู้สึกเพลิดเพลิน แล้วก็ เข้าไปอยู่ในหนังสือค่ะ อันนี้ก็ คิดว่าเดี๋ยวจะต้องอ่านซ้ำอีกรอบนะคะ เพราะว่ามีทริคมีอะไรเยอะเลยค่ะ ส่วนเล่มที่3ก็จะเป็นหนังสือรวยเงินรวยสุขค่ะ ของผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ธนาวัฒน์ หนังสือเล่มนี้นะคะ ค่อนข้างจะทำให้ฮันนี่ประหลาดใจนะคะ เพราะว่าจากการอ่านคำนำในช่วงแรกเนี่ยบุคคลที่รู้จักกับนักเขียนท่านนี้นะคะ เขาก็จะเขียนว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่ ผสมประสานระหว่างพุทธศาสนากับการลงทุนได้อย่างสวยงามประมาณนี้นะคะ ฮันนี่ก็เลยอ่านพออ่านไปตั้งแต่ ต้นจนจบเนี่ยฮันนี่รู้สึกโอ้ยเล่มนี้หนังสือเล่มนี้ดีจังเลย เพราะว่าเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาสอดแทรกได้อย่างแบบแนบเนียนมากค่ะ แล้วก็ยังจะ เหมือน อันนี้ค่อนข้างจะเข้าเป้าที่ฮันนี่อยากรู้นะคะ ก็คือฮันนี่เนี่ยอยากรู้ว่าการลงทุนเนี่ยมันทำได้ทั้งหมดกี่อย่าง แล้วการลงทุนในหุ้นเนี่ยอะไรบ้างที่เราจะได้รับนะคะ ในกรณีที่เราเอาเงินลงไปลงทุนเงี้ยเราจะได้อะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะ ค่อนข้างมีประโยชน์ในด้านนี้นะคะ นอกจากนั้น เขาจะเขียนในแต่ละบทไม่ยาวมากค่ะ ประมาณ 3 หน้าในแต่ละบท ซึ่งทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย จบแล้วว่าบทนึงจบแล้วว่าบทนึงอะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกมันอ่านแล้วเราไม่รู้สึกว่ามันนานเกินไปอ่านแล้วแบบในแต่ละบทเล็ก ๆ เนี่ย มันมีเนื้อหาข้อมูลอะไรที่น่าสนใจแล้วมันสั้นค่ะกระชับ แล้วก็ได้คำสอนของพระพุทธเจ้าสอดแทรกเข้าไปด้วยนะคะ ส่วนหนังสือเล่มปัจจุบันที่ฮันนี่ยังอ่านไม่จบนะคะ เพิ่งอ่านไปได้ครึ่งเล่ม ก็รู้สึกว่าเป็นหนังสือที่น่าสนใจอยู่พอสมควรค่ะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็คือเงินตราพาผู้เขียนชื่อวรากรสามโกเซสนะคะ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้นะคะฮันนี่อ่านไปได้เพียงครึ่งเล่มนะคะ ตอนที่ฮันนี่ซื้อเนี่ยฮันนี่เห็นว่าเป็นหนังสือที่น่าสนใจและลดราคาค่ะตอนนั้นตั้งความหวังไว้ไม่ได้สูงมากนะคะ แต่พออ่านแล้วก็โอ้หนังสือเล่มนี้ก็ไม่เลวค่ะ ที่เขาลดราคานี้อาจจะเป็นเพราะว่าพิมพ์ครั้งที่ 3 แล้วนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าทุกคนก็มีอะไรประมาณนี้ค่ะ อ่านไปได้ครึ่งเล่มฮันนี่ก็ชอบนะคะ ก็มีเหมือน เป็นการแนะนำวิธีการบริหารเงินให้เป็นนะคะ แต่ว่าฮันนี่อ่านไปครึ่งเล่มเองเดี๋ยวฮันนี่จะไปอ่านต่อที่บ้านนะคะ สรุปเป้าหมายที่ฮันนี่ได้วางไว้ในการมาพัก 14 วันนะคะ ก็คือทำได้ไปประมาณครึ่งเดียวเองค่ะ เพราะว่าอันเนื่องมาจากว่าช่วงแรกๆฮันนี่เนี่ยมีอาการไอมาจากคือคอแห้งมาจากบนเครื่องบินนะคะ แล้วก็มาไอไอตั้งแต่วันที่ 2 ที่ 3 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ มันก็เลยค่อนข้างจะ ทรมานนิดนึงทำให้ไม่มีสมาธิในการอ่านหนังสือมากเท่าไหร่นะคะ แต่ก็อ่านได้ไป 3 เล่มครึ่งนะคะ ก็ถือว่าโอเคค่ะ แต่ก็ถือว่าต่ำกว่าเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นช่วงเวลาที่ฮันนี่อยู่ที่นี่นะคะฮันนี่ก็พยายามออกกำลังกายวันเว้นวันนะคะ แล้วก็ กินดื่มแต่อาหารที่ไม่เย็นนะคะ เพราะว่าฮันนี่ก็กลัวจะไอเนาะ ผิดหวังนิดนึงนะคะ ตรงที่ฮันนี่ไม่สามารถกินอะไรเย็นๆได้เลย เพราะว่านั่นแหละค่ะไอก็เลยอยู่ที่นี่ก็ต้องควบคุมการดื่มการทานอาหารนะคะ แล้วก็ ส่วนการใช้ชีวิตประจำวันที่นี่ในแต่ละวันนะคะ ก็คือตื่นเช้ามาเนี่ยฮันนี่ก็จะ รับอาหารเช้านะคะ นั่งทานอาหารเช้าไปดูทีวีไปหรือไม่ก็ดู YouTube ไปนะคะ พอดูเสร็จก็ ดื่มน้ำดื่มกาแฟแล้วก็นั่งอ่านหนังสือ พออ่านหนังสือเสร็จก็ ได้ข้าวมื้อกลางวันนะคะพอทานมื้อกลางวันเสร็จก็มาอ่านหนังสือต่อ พอหลังจากนั้นพอเรารู้สึกว่าล้าตามากๆ หรือว่าง่วงนอนอะไรเงี้ยฮันนี่ก็จะไปงีบมั่งหรือดูทีวี ไปด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ search หาอาหารแล้วก็ของกินของใช้ใน Food Panda นะคะ พอเสร็จตอนเย็นถ้าไม่ขี้เกียจจนเกินไปฮันนี่ก็จะมานั่งอ่านหนังสือต่อค่ะ แล้วก็จะเต้นค่ะ เต้นออกกำลังกายตามวิดีโอใน YouTube นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็พักแป๊บนึงก็ไปอาบน้ำนอน ตอนนอนเราก็ไม่ได้นอนเลยค่ะฮันนี่ก็ยังดูทีวีซีรีส์หนังจีนอยู่นะคะ เพื่อผ่อนคลายความตึงเครียด <laughs> หลังจากนั้นก็ นอนค่ะ นอนดึกค่อนข้างดึกนิดนึง เพราะว่ามันไอน้องไอ บางทีก็ตื่นมาตี 3นะคะมาไอ แล้วก็บางคืนก็ไอจนถึงตี 1จนเราผล็อยหลับไป ภารกิจฮันนี่ก็วนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ บางวันก็ลูกชาย2คนที่อยู่ที่สโลวีเนียก็โทรมาคุยด้วยแทบทุกวันนะคะ ส่วนคุณยายหรือคุณแม่ของฮันนี่เนี่ยก็โทรมาเกือบทุกวันเหมือนกัน ถามทุกวันค่ะว่าหายไอหรือยังเป็นยังไงมั่ง <laughs> แกก็ห่วง แกก็มีความรู้สึกผิดที่ว่าเรามาหาเขาแล้วเรากลับกลายมาเป็นแบบไออะไรเงี้ย แกก็คงแอบหวั่นๆนะคะว่าฮันนี่จะแบบติดเชื้อโควิดอะไรหรือเปล่านะคะ แต่ว่าฮันนี่ก็บอกไม่ได้เป็นอะไรไม่มีไข้ไออย่างเดียวมันเกิดจากอากาศบนเครื่องบินมันแห้งแล้วเราเป็นคนแพ้อากาศนะคะ พอได้อากาศแห้งๆเนี่ยคอมันแห้งแล้วก็ทำให้เกิดอักเสบในลำคอค่ะ แต่พอตรวจวัดไข้ตรวจโควิด3ครั้งก็ไม่มีเชื้อโควิดใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่งั้นวันนี้คงไม่ได้กลับบ้านนะคะ <laughs> ระหว่างวันเนี่ยก็ไม่ได้เหงาหรือว่าเศร้าใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็ บางทีก็มีเพื่อนเก่าๆนะคะพิมพ์มาคุยกัน แล้วก็มี เพื่อนสมัยหลายสมัยสมัยทำงานมั่ง สมัยที่ เรียนด้วยกันมั่งนะคะ ก็มีพิมพ์มาคุยกันบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนแม่นี่โทรทุกวันอยู่แล้ว แล้วก็ ลูกๆนี่ก็บางครั้งก็ผิดพลาดทางเทคนิคก็ไม่ได้โทรคุยกัน แต่ฮันนี่ก็บอกเขาว่า โทรมาคุย2วันต่อสัปดาห์ก็ได้ ไม่ต้องโทรทุกวันนะลูก เขาก็โอเคเข้าใจนะคะ เพราะว่าเขาก็มีภารกิจที่ต้องทำในทุกๆวันของเขานะคะ คือไปโรงเรียนกลับบ้านมาประมาณ เที่ยงเขาก็ ทำการบ้าน แล้วก็ช่วงเย็นเขาก็จะมีการฝึกซ้อมแฮนด์บอลของเขานะคะสำหรับเพื่อนๆที่กำลัง วางแผนว่าจะกลับเมืองไทยในช่วงนี้นะคะฮันนี่อยากจะแนะนำว่าให้รออีกสัก2เดือนค่ะ เพราะว่าฮันนี่เห็นมีอัปเดตจากคนที่เขาติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องการกักตัวอะไรพวกนี้นะคะเขาอัปเดตว่า สำหรับการกักตัวเนี่ยในกลุ่มคนที่ฉีดวัคซีนครบแล้ว 2 เข็มครบ 14 วันแล้วเนี่ย มีแนวโน้มว่าเขาจะลดวันกักตัวจาก 14 เหลือ 7 วันนะคะ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะลดจาก 14 เหลือ 10 วันนะคะ ซึ่งอันเนี้ย ถ้าจะเริ่มได้ก็อาจจะเริ่มที่ไม่เดือนตุลาก็เดือนพฤศจิกายนนะคะ ส่วนระบบ Sandbox นะคะที่ปัจจุบันมีที่ภูเก็ตกับสมุยนะคะ ในช่วงกลางเดือนตุลาคมเนี่ยอาจจะมีการเพิ่มจังหวัด ที่ทำระบบคล้ายๆ Sandbox นะคะ ก็คือมีเชียงใหม่ประจวบ หัวหิน ชลบุรี แล้วก็กรุงเทพนะคะ ซึ่งฮันนี่มองว่าถ้าคุณผู้ชมรอได้ก็รออีกสักเดือน 2 เดือนค่ะ เพราะว่าในเดือน 2 เดือนเนี่ยอาจจะมีอะไรที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้ ในระบบ Sandbox ฮันนี่มองว่ายังไงก็ยังดีกว่าระบบ ASQ ค่ะ เพราะว่าระบบ Sandbox เนี่ย เราสามารถออกไปข้างนอกได้นะคะฮันนี่มองว่าสำหรับโรงแรม ASQ เนี่ยมันออกไปไหนก็ไม่ได้ ถ้าคนที่มีปัญหาเรื่องไม่ชอบ โดนขังอยู่ในห้องหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปแบบ Sandbox ดีกว่าค่ะ แต่ว่าที่ฮันนี่เลือกระบบนี้ในตอนนี้ เพราะว่าฮันนี่มีทางเลือกน้อยนะคะ เพราะว่าที่นี่มันค่อนข้างใกล้บ้านฮันนี่ก็เลย อยู่ที่นี่ดีกว่า เราจะได้แบบพอออกจาก 14 วัน เราจะได้กลับไปหาแม่ได้เลย ไม่ต้องแบบไปต่อรถหรือว่าไปขึ้นเครื่องบิน แล้วก็ข้อมูลในการเดินทางก็ค่อนข้างไม่ค่อยชัดเจนค่ะว่าจะกลับยังไงมีรถอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องมาหาข้อมูลอีก แต่ในอนาคตเมื่อ Sandbox มันขยายไปหลาย ๆ จังหวัดนะคะ อย่างที่ฮันนี่บอกฮันนี่มองว่ามันดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเราจะได้แบบอยู่ที่โรงแรมใกล้บ้านด้วย แล้วก็ ไม่ต้องโดนขังตัวอยู่ในโรงแรมด้วยนะคะ โอเค อันนี้น่าจะเป็น choice ที่ดี แต่ระบบ Sandbox เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขมากกว่าระบบ ASQ หลายข้ออยู่นะคะ อย่างเช่น ทุกคนจะต้องทำประกันสุขภาพ ในกรณีที่เราติดเชื้อโควิดนะคะ เราจะต้องมีประกันสุขภาพเอาไว้ เพื่อจะ ไว้ใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ข้อ 2 ทุกคนจะต้องรับวัคซีนครบ 2 เข็ม แล้วก็ รับมาแล้วเกิน 14 วันนะคะ ข้อ 3 จะต้องมีการตรวจ PCR test ก่อนที่จะเดินทางด้วยค่ะ นี่ก็คือ 3 ข้อที่เพิ่มเติมมาจาก ASQ นะคะ เพราะว่าในระบบ ASQ เนี่ย เราไม่ต้องเตรียมเอกสารใดๆ เกี่ยวกับ การรับวัคซีน การตรวจผลโควิด หรือต้องเสียค่าประกันสุขภาพใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ อันนี้คือข้อแตกต่างนะคะ สำหรับวันนี้นะคะฮันนี่ก็ มีเรื่องมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงตอน 11 โมงเนี่ยฮันนี่จะออกไปจากโรงแรม ASQ แล้วนะคะ ซึ่งมีผู้ใหญ่มีน้ำใจมารับ แล้วก็ไปส่งให้ที่บ้านค่ะ ถ้างั้นฮันนี่ก็ขอให้ทุกคนโชคดีปลอดภัยจากโควิด แล้วก็มีความสุขอย่าเครียดนะคะ อะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิด ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปค่ะ แต่ถ้ามันยังไม่เกิดเราก็ต้องป้องกันอย่างแน่นหนานะคะ ก็คือใส่หน้ากากทุกครั้งที่เราออกไปข้างนอก แล้วก็ ล้างมือบ่อยๆ รักษาระยะห่างระหว่าง สมมุติว่าเราจำเป็นจริงๆจะต้องออกไปข้างนอก ให้รักษาระยะห่างอย่างน้อย 2 เมตรก็ดีค่ะ แล้วอันนี้จะเป็นเกราะป้องกันภัยได้ดีที่สุดนะคะ วันนี้ฮันนี่ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเก็บของ
ถึงแล้ว
เดี๋ยว
นะ
มาเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนของเยอะ เฮ้ยกระเป๋าเยอะ
ไปเจ้าไป
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงไม้เลย
ตกลงเช่าแท็กซี่มาไง
ป่าแม่มาดิ
เออหวัดดีจ้ะ
อ้ายผอมจังเลย
รักษา ไม่ค่อยผอมแล้วกินข้าวได้